ไปติดเทอร์โบได้นะครับคันเนี้ยใน Free Fire มันติดได้นะ ยาอูนี่ไงทุกคนเก็บล้อ โอ้โห ดูดีทุกคนเฮ้ยเป็นไงกลายเป็นแบบเจ็ตสกีอะครับน้องๆจะเป็นยังไงเมื่อรถ Free Fire อยู่ในโลกสมจริง น้องๆเคยเบื่อกันไหมครับผมสำหรับรถในเกม Free Fire แบบเดิมๆ ตอนนี้นะครับพี่ก็ได้ค้นพบรถ Free Fire แบบสมจริงเว้ย
Wow.
เออแต่คือแบบว่าดูดิครับรถในเกม Free Fire ก็อาจจะแบบไม่ได้สวยขนาดนั้นนะเออสีสันอะไรเงี้ย
Okay.
แต่ถ้าน้องๆมี skin น่ะ ก็แบบว่าเท่นะครับเออ ก็แบบน้องจะดูแบบดูแพงดูหล่อขึ้นมาทันทีอ่ะสาวกรี๊ดอ่ะ แล้วก็ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งของ Free Fire ก็คือความสมจริงในการแบบรถชงรถชนอะไรเงี้ยมันไม่มีเว้ย ดูดิทุกคนคือแบบพี่ขับรถชนแล้วแบบมันไม่พังอะครับเออ เออมันเกินไปนะครับเออแบบความสมจริงมันไม่ค่อยมีนะ นี่นะครับพี่ชนไปประมาณแปดล้านรอบแล้วรถพี่ก็ยังดูสวยเหมือนเดิมนะเออ แล้วถ้าเราเข้าไปดูรถ Free Fire ในโลกสมจริงอะมันจะเป็นยังไงวะทุกคน ป่ะเราไปดูกันเลย let's go โอเคครับผมตอนนี้เราเข้ามาในโลกสมจริงเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะแบบว่าไปดูรถกันหน่อยดีกว่านะครับอยู่ในโซนฟรีสไตล์แบบเก่าอ่ะเออ มีน้องๆคนไหนคิดถึงบ้างครับผม ถ้าคนไหนคิดถึงก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับเออ
Okay.
ส่วนตัวพี่ก็คิดถึงนะครับเพราะว่าแบบจีบสาวแถวนี้ไปเยอะไงอุ๊ย นี่นะครับผมรถแบบรถอย่างเยอะทุกคนดูดิแล้วดูนี่ครับ skin แต่ละ skin นี่คือแบบว่าอย่างเท่อย่างเฟี้ยวอย่างแรนะเออ ส่วนตัวแล้วพี่ก็มีทุก skin นะครับอืม skin เนี่ย skin สีเขียวเนี่ยพี่มีแน่นอนอะ นี่เป็นรถสปอร์ตนะครับเอ้า แต่ใน Free Fire เหมือนมันจะเท่กว่านะมันมีไฟนะเออในโลกสมจริงมันไม่มีไฟนะครับ
Nope.
โอ้น่าเสียดายทุกคนแล้วดูสีดิ สีก็แบบว่า เออเหมือนเป็นสติกเกอร์นะครับเนี่ย เฮ้ยแต่ว่ารถกระบะลายทรชนคนปล้นโลกนี่แบบสวยมากทุกคน เผลอๆสวยกันในเกมด้วย
Wow.
นี่ครับผมเป็นตุ๊กตุ๊กแปดบิตนะครับคือลายนี้ต้องบอกว่า rare มากนะ นานๆจะเห็นทีหนึ่งนะครับเนี่ย ส่วนมอเตอร์ไซค์ก็ลองเลยละกัน นี่นะครับในชีวิตจริงมันต้องแบบมีท่าสตาร์ทนะทุกคนดูดิทุกคนทุกคนสังเกตตรงควันรถนะครับเป็นไง มีควันนะเฮ้ย นี่แหละของแท้เลย คือแบบว่าพี่เชื่อว่าหลายคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์หรือว่าขี่จักรยานเป็นเนี่ยมันต้องเคยยกล้อเล่นกันบ้างแหละเออ พี่ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับอืมพี่ก็ชอบแบบยกล้อเล่นอะไรอยู่แล้วอ่ะอืมเป็นไง ดูเลยครับนี่เสียงคงเสียงเครื่องมาเต็มนี่ยกเลย โอ้โหเป็นไง ทำเสียงเหมือนเรียนมาเออ ดิฟเลยดิฟเลย ยก ยกแบบยกเอ้ยอะไรบินผ่านหน้าวะเอ้ย ทุกคนอะไรบินผ่านหน้าพี่วะโอ้มองไม่เห็นเลยอ่ะ เสียหลักเลยอ่ะโอ้เฮ้ยไอ้นกเวน โอเคครับผมการทดสอบต่อไปพี่จะลองขี่ชนสิ่งกีดขวางนะครับเออแบบตัวพี่มันจะกระเด็นไหมอะไรเงี้ย เออแบบโลกสมจริงอะครับน้องๆขี่ชนน้ำพุเลยแล้วกันเป็นไงหัวทิ่ม โอ้โหทั้งคนทั้งรถ มาเดี๋ยวเราลองขี่ชนอดัมนะครับตานี้มันจะกระเด็นเหมือนใน Free Fire หรือเปล่าไอ้อดัมไปเว้นเฮ้ย เฮ้ย ไม่กระเด็นนะครับแต่ตายนะครับผมไอ้ยมันร้องอะไรวะเสียงดังว่ะโอ้ยชนไม่โดนอื้อ โอ้ยไอ้ดำ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับรถมอเตอร์ไซค์ก็เวอร์ชันสมจริงนี่ค่อนข้างที่จะสนุกนะครับผมมารถต่อไปพี่ขอเป็นสปอร์ตละกัน
Okay.
มันโอ้โหเป็นไงมี burn burn แบบท่อแตกนะครับ โอ้โห ใน Free Fire มันสวยกว่านะเนี่ยเอาแต่เวลาชนทุกคน เอาเวลาชนเห็นไหมทุกคนการชนจะหลุดนะครับเฮ้ยนี่คือความสมจริงนะครับน้องๆดูดิ เฮ้ย มันจะหลุดไหมวะทุกคน เฮ้ยดูดิฝากระโปรงเปิดได้ด้วยอ่ะโดนชนน่ะเฮ้ยนี่แหละความสมจริงนะครับน้องๆไอ้พังเฮ้ยไม่พังใช่ไหมเฮ้ยเฮ้ยพังเดี๋ยวพี่จะลองทุบให้ดูนะครับแบบความสมจริงกันทุกคน ไอ้โตมันบ้าคลั่งแล้วทุกคน เปิดเปิดออกมาเปิดออกมาโอ้โหสุดยอดว่ะ พี่ว่ามันต้องขี่ชนว่ะทุกคนขี่ชนไปเลยให้มันหลุดไปเลยเอ้าตะแกรงหลุดตอนไหนวะทำไมไม่เห็นวะ ฝาตะแกรงมันหลุดออกไปแล้วครับทุกคน หลุดตอนไหนวะ นี่ไงนี่ไงนี่ไงฝากระโปรงเริ่มอ้าละ นี่ความสมจริงนะครับน้องๆ เออโลกสมจริงมันก็มันแบบนี้แหละหลบหน่อยครับน้อง อือนี่ไงครับผม โอ้ my god ฝากระโปรงพี่หลุดแล้วเห็นเครื่องยนต์เลยอ่ะเอ้ย ใน Free Fire ไม่มีโอกาสได้เห็นเครื่องยนต์อะไรแบบนี้นะครับเนี่ย นี่แหละครับผมเฟี้ยวเงาะ โอ้โห ตูมเอ้ยเดี๋ยวออกไกลๆหน่อยเดี๋ยวตายนะครับ อู้ระเบิดสวยงามมาก เฮ้ย เอ้า ตายแล้วเหรอ โอเคครับผมลำดับถัดไปก็จะเป็นรถสะเทินน้ำสะเทินบกนะ skin สวยซะด้วย เป็น skin สิทธิ์ขั้นสูงนะครับผมโอ้โหเป็นไง แต่รู้สึกว่าเหมือนแบบในในแบบโลกสมจริงมันจะคันเล็กนะครับเออ แต่ดูทุกคนความเฟี้ยวมันอยู่ตรงนี้นะครับรถคันนี้สามารถขับในน้ำได้ครับผมเป็นไงเก็บล้อเว้ย เฮ้ยแต่ตอนนี้มันไม่ได้อยู่ในน้ำนี่หว่า โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวคืนล้อก่อนเชโด อันนี้เฟี้ยวทุกคนนะ เดี๋ยวพี่จะลองไปหาในน้ำนะครับเออว่ามันแบบจะเฟี้ยวขนาดไหนไปติดเทอร์โบได้นะครับคันเนี้ยใน Free Fire มันติดได้นะ ยาอู นี่ไงทุกคนเก็บล้อ โอ้โห ดูดีทุกคนเฮ้ยเป็นไงกลายเป็นแบบเจ็ตสกีอะครับน้องๆโอ้โหโคตรเท่ โอ้โหคันนี้แบบ คันนี้ช่วยพี่มาหลายรอบนะครับแบบภัยพิบัติน้ำท่วมหรือว่าอุกกาบาตตกเนี่ยน้องๆก็น่าจะได้เห็นกันไปแล้วนะ คันเนี้ยของแท้เลยทุกคน อ่ะเดี๋ยวพี่หาฝั่งขึ้นก่อนนะ
Okay.
โอ้โหทุกคนมันว่ะเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวหามุมหามุมขึ้นหามุมขึ้นมาแล้วครับผมไป ฮึบ ไอ้กูเอ้ยกูไหลเอ้ยกูลื่นเอ้ยขึ้นได้ไหมวะเฮ้ยทุกคนเฮ้ยโคตรเฟี้ยวอ่ะติดเทอร์โบติดเทอร์โบเออเอาล้อออกมาสวยเป็นไง โอ้โหโคตรมันโคตรเท่นะครับไหนลองเก็บล้อดิเก็บล้อขึ้นเขาทุกคนดูนะ เออเก็บล้อขึ้นเขามันจะไปได้ไหมทุกคน เก็บล้อ ไหล ให้ไหลเอ้ยโกงตูดโกงตูดเอ้ยไหลโอ้ไม่นะโอ้ไม่นะขับไม่ได้เอ้ยกลางล้อ อ่าโอ้โห คือแบบอยู่บนบกมันก็ต้องกางล้อนะครับน้องๆเออนี่คือความสมจริงนะครับไปบินไปเลย ยาอูโอ้โหมาในโซนยิงครับผมเก็บล้อเลยแล้วกันเก็บล้อรับแรงกระแทก อ๋อกูแตกอ๋อ เอาตรงนะพี่ว่าฉบับสมจริงเนี่ยรถคันนี้เฟี้ยวที่สุดแล้วครับผมโอ้โห คิดถึงโซนยิงแบบเก่าอะครับน้องๆดูดิคือแบบว่าแบบ น้องๆหลายคนก็น่าจะลืมกันไปหมดแล้วมั้งอืม แต่พี่ไม่ลืมนะครับเพราะแบบว่าโลกสมจริงมันมันยังไม่ทำโซนใหม่ออกมานะเว้ย น้องๆก็น่าจะได้ดูโซนเก่ากันไปก่อนนะครับเออ โอเคครับผมลำดับถัดไปจะเป็นในด้านของเอ่ออู้ รถ Bigfoot นะครับผมก็คือเป็นรถแบบว่ารถ airdrop ในเกม Free Fire นะเออ
Okay.
ส่วน skin ที่พี่ใส่มาก็คือน่าจะเป็นโคโน่นะครับผม skin โคโน่ใหม่ล่าสุดเลยว้าว ดูขนาดเด็กครับน้องๆค่อนข้างที่จะใหญ่เหมือนในเกม Free Fire เลยนะเออ มาเดี๋ยวเราลองขึ้นดูหน่อย จัดไปเลยลูกพี่ ปั๊บเขาให้ ว้าวอู้เสียงสตาร์ค่อนข้างที่จะอลังการนะครับผมเฮ้ย เวลาเลี้ยวทุกคน มันเลี้ยวสองมันเลี้ยวพร้อมกัน เฮ้ยมันเลี้ยวทุกล้อเลยว่ะทุกคนดูดิ เอ้ย รู้สึกว่ารถคันนี้มันจะเป็นรถแต่งนะครับผมก็คือแบบมันจะมีความแรงที่ค่อนข้างสูงนะ
Okay.
อืม แบบในฝรั่งเขาชอบเอามาแต่งเล่นกันนะเออดูดิดูดิดิ โอ้โหแรงจริงทุกคนเฮ้ยยกเฮ้ยไม่ไงยกล้อได้ด้วยเหรอวะ ไม่เกินยกล้อได้ด้วยเหรอ โอ้โหเหยียบอือ โอ้โหทุกคนดูดิมันเป็นแบบ monster truck นะครับเป็นรถแบบ เอาไว้ทำลายรถเล็กๆอะเออ โอ้โหเหยียบยับอะโอ้ my god โคตรแรง เดี๋ยวลองขี่ชนพวกนี้อื้อ โอ้โหดูดิ คว่ำไม่ไงหงายท้องให้กูหงายท้อง โอ้โหมันไปได้หมดเลยอะ เท่เกินทุกคนรถคันเนี้ยมันมันมันโกงเกินไปว่ะ พี่สงสัยไว้ทุกคนยางมันจะแตกไหมเวลาโดนยิงอะลองดูนะลองเอาปืนมายิงดูดิมันจะแตกไหม เฮ้ย แตกไหมวะทุกคน มันจะไม่แตกนะครับเนี่ย
Nope.
โอ้โหนี่ยางหรือเหล็กไหนลองยิงคันอื่นดิมันแตกไหมเอา เฮ้ยไม่แตกเหรอเอาแตกนะครับเนี่ยเห็นนะได้ยินเสียงปะ เนี่ยคือคือเสียงยางแตกนะครับเออ แต่ทำไมบิ๊กฟุตมันไม่แตกวะทุกคนมันโกงไปปะ ดูลองขี่มอเตอร์ไซค์ยางแตก อือหือยางแตกก็ขี่ได้เหรอวะ งงได้ไงแตกแล้ว <laughs> เฮ้ยทุกคนยางแตกแล้วดูดิเหลือแต่เป็นเหล็กอ่ะโอ้ เอาเฮ้ยมันขี่ได้ว่ะ โอ้โหเป็นเหล็กก็ขี่ได้นะครับน้องๆดูดิโคตรเท่ โอ้โหแต่บิ๊กฟุตไม่แตกนะครับผม มาเลยไอ้บิ๊กฟุตมันบ้าคลั่งมาเลยเฮ้ยโอ้ชนแล้วครับผมอือหือ โอ้ยับอ่ะโอ้ดูดิหลังคาตุกตุกบุบเลยอ่ะเฮ้ย มาเลยไอ้ดามยา ชนคนหนึ่งพันคนอือ โอ้ดูดิ โอ้โคตรวุ่นวายทุกคน โอเคครับผมทุกคนก็ประมาณนี้นะครับถ้าน้องชอบคลิปนี้ก็ชูกำปั้นขึ้นมาและชกไปที่ปุ่มไลค์ได้เลยฝากกดแชร์ไปรับชมกันด้วยที่สำคัญใครยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยอย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่จากพี่แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ